สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะขอประคบหน้านะคะด้วย ไอซี่ไว้ ก่อนที่จะไปนวด ก่อนนวดหน้านะคะ ก็จะประคบเย็นก่อน ความเย็นก็จะช่วยให้รูขุมขนเรากระชับนะคะ วนไปให้ทั่วๆ ถ้ามีเวลานะคะ ก็ประคบ ห้านาที สิบนาทีได้เลย มีปัญหาตรงไหนก็เน้นๆได้นะคะ วนให้ทั่วๆหน้า ใครที่มีสิวอักเสบนะคะ ผิวโดนแดดมา ก็ตัวนี้ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะ เพราะว่าความเย็นน่ะ เขาจะช่วยแบบทำให้ผิวมันสบายขึ้น ใต้ตรงใต้ตา อยากให้กระชับก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลาก็นั่งนวดวนๆไปได้เลยค่ะ จริงๆเขามีปอกนะ แต่ว่า ปอกมันก็พอสวมเข้าไปแล้วมันก็จะอันใหญ่ไงคะ แล้ว มือเราเล็กเราก็เลยแบบ ถอดออกดีกว่า จับแบบนี้มันก็สบายดี นี่ค่ะ วนๆๆไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ ก็ใช้ บางวันก็ใช้เครื่องนี้ แบบประคบเย็นเสร็จแล้วเราก็ ทาครีมบำรุงแล้วก็ตบด้วยกันแดด จบแล้ว แบบนี้ก็ได้เลย แต่ถ้าวันไหนมีเวลา ก็จะ นวดหน้า ลดเหนียง ต่อก่อนที่จะไปลงครีมแล้วก็กันแดดค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันก็จะช่วยนะคะ ดูแลผิวหน้าให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้คลิปนี้เพื่อไม่ให้แบบ มันนานเกินไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอตัวไปนวดหน้าต่อก่อนนะ